วันนี้ร้องในฐานะเป็น กรรมการบริษัทนะครับตรวจแล้ว21บริษัท มีบริษัทหนึ่งเนี่ยไม่ปรากฏชื่อ นะครับ ก็เหลือ20บริษัท ใน20บริษัท ผมจะสรุปให้เห็นง่ายๆ นะครับก็คือว่า นายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยท่านยื่น หนังสือลาออกจากการเป็นกรรมการเนี่ยวันที่15นะครับให้มีผลวันที่15สิงหานะฮะแล้วก็ บริษัท ได้รับวันที่15ตรงนี้มาจากไหน นะครับผมจะอธิบายให้ฟัง กฎหมายแพ่งฮะ กฎหมายแพ่งมาตรา 1153/1 แก้ไขเมื่อปี 49 โดยท่านทักษิณชินวัตร นะครับ มาตรา 1153/1 เนี่ยมีการแก้ไข เรื่องการลาออกจากกรรมการ บริษัทนะฮะว่า กรรมการจะลาออกให้ยื่นหนังสือ ไปที่บริษัท นะครับแล้วก็มี เงื่อนไขต่อมาก็คือว่าหรือ จะยื่นต่อนายทะเบียนก็ได้ นะครับ บทบัญญัติตรงนี้เนี่ยมันเป็นบทบัญญัติที่ เหมือนกับบังคับว่า ถ้าจะลาออก นายกรัฐมนตรีเนี่ยหรือรัฐมนตรีเนี่ยนะครับลาออกจากกรรมการใน20บริษัทเนี่ยต้องยื่น ที่บริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือเอกสารที่ผมคัดมาทั้งหมด20บริษัทประมาณ บริษัทละ5หน้าก็100แผ่นที่จะยื่นกกต.เนี่ยนะฮะ มันจึงมีข้อสังเกต ที่ว่า คุณแพทองธารเนี่ย ไปยื่นที่บริษัทซึ่งอยู่ที่4จังหวัด นะครับ14ใน20บริษัทเนี่ย14บริษัทแรกอยู่ที่ กรุงเทพ ผมเรียงคำขอให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบไปแล้ว อีก2บริษัทอยู่ที่ปทุมซึ่งใน2บริษัทนี้มีสนามกอล์ฟอันพายอยู่ด้วย1บริษัท อันนั้นเดี๋ยวว่ากันทีหลัง อีกบริษัทหนึ่งก็อยู่ที่น่าจะเป็นที่เขาใหญ่ นะครับก็ขึ้นอยู่กับจังหวัดนครราชสีมา อีก3บริษัทอยู่ลำพูน ตรงนี้เป็นข้อสังเกตตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 1153/1 เนี่ยว่า คุณแพทองธารวันที่15เนี่ยไปยื่นหนังสือด้วยตัวเอง ได้อย่างไร ใน4จังหวัด นะครับท่านมอบอำนาจไปหรือเปล่าเพราะวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่สสเพื่อไทย ประชุมแล้วเสนอชื่อจากชื่อท่านชัยเกษมมาเป็น คุณแพทองธารในฐานะบัญชีรายชื่อใช่ไหมฮะแล้วเย็นเนี่ยก็แถลงข่าว แล้ววันที่16สภาก็มีการโหวต เลือกนายกรัฐมนตรี นะตรงนี้ก็ต้องถามว่าท่าน ยื่น ทั้งหมด4จังหวัดเนี่ย ในเวลาเดียวกันเนี่ยนี่คือข้อสังเกต แล้วก็กฎหมาย มาตรา 1153/1 เนี่ยไม่ได้เขียนเป็นอย่างอื่นเลย นะครับผมถึงถามตรงไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีว่า ท่านโชว์เอกสารได้หรือไม่ ท่านก็บอกไม่ใช่เรื่องนะรองนายกรัฐมนตรีบางท่านรักษาการก็บอกเอ้ยเป็นเรื่องจุกจิกไม่ใช่นะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจุกจิกนะครับเป็นเรื่องที่ท่านทักษิณเนี่ยเป็นคนแก้กฎหมายเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ ไปจดผมจึงถามว่า ทำไมบริษัท ถึงมอบอำนาจวันที่15มีการประชุมคณะกรรมการหรือไม่ แล้วทำไมมอบอำนาจวันที่15ถึงไปจด วันที่19ทั้งที่วันที่16เป็นวันศุกร์ วันที่15คือวัน พฤหัสเดือนสิงหาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นเงื่อนเวลาวันเวลาเนี่ยที่เป็นข้อสังเกตทั้งสิ้น กกต.ก็ควรจะตรวจตรงนี้ให้มันชัด นะครับ มันจะคล้ายๆกับกรณีที่ มีการถือหุ้นสื่อ นะครับของกรณีโอน หุ้นสื่อนะครับแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า โอนย้อนหลังหรือเปล่า ถ้าจำกันได้นะของวีรักมีเดียของคุณธนาธรเนี่ย อันนี้ก็ลักษณะทำนองเดียวกัน คือถ้าผู้ลาออกเนี่ยนะ หมายถึง ท่านนายกแพทองธารเนี่ยนะฮะ ท่านลาออกจากกรรมการก็ต้องลาออกก่อน วันที่โปรดเกล้าแต่งตั้ง นะประกาศในโรงราชกิจจาวันที่18นะครับราชโองการตรงที่ โรงพระปรมาภิไธยเนี่ยให้ไว้ณวันที่16นะฮะ ผมจึงใช้วันที่16ดังนั้นเนี่ยวันที่15จึงเป็นวันที่ยื่นลาออกทำเอกสาร ว่ามีการลาออก การลาออกนี้ เมื่อ ดูจากคำจดทะเบียนแล้วไม่อ่านข้อกฎหมาย 1153/1 ก็อาจจะ ยังไม่เข้าใจ นะครับวันที่15สิงหาที่ท่านลาออกเนี่ยกฎหมายบอกว่าต้องไปยื่นที่บริษัท ผมถามว่าท่านไปยื่นได้ยังไง4จังหวัด20แห่งเนี่ย แล้วมอบหมายใครไปยื่น ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่ท่านไปจดเนี่ยกรรมการบริษัทเนี่ยที่รีบมอบวันที่15เนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะมีเวลา14วัน คนที่มอบตรงนั้นน่ะควรจะเป็น ท่านนายกแพทองธารวันที่15หรือคุณแพทองธารว่าโปรดเกล้าวันที่16นะครับตรงนี้ที่ผมถึงเอาตัวบทมาอธิบายให้ฟัง ว่ามันคลาดกันอยู่หน่อยหนึ่ง บริษัทเนี่ยควรจะไปจดจะไปตีตาศาลจะไปประชุมกรรมการบริษัทว่าเอ้า นะบริษัทอันพายวันนี้กรรมการท่านหนึ่งลาออกก็เรียกประชุมกรรมการที่เหลือ นะแจ้งให้ทราบว่ามีกรรมการท่านหนึ่งลาออกลาออกเสร็จทำไงต้องไปจดภายใน14วันต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่บริษัทนั้นสำนักงานแห่งใหญ่ตั้งอยู่ นะครับอันนี้มันถึงแยกเป็น4จังหวัดไง เพราะสำนักงานแห่งใหญ่เนี่ยมันแยกกันอยู่ นะครับฉะนั้นมันก็ยังขาดว่า คุณแพทองธารเนี่ยวันนั้นน่ะลาออกแล้วที่บริษัท ได้ยื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าวันเดียวกันหรือไม่ ซึ่งถ้าทำเอกสารตั้งข้อสังเกตว่าถ้าย้อนหลังมันยื่นไม่ได้ไง ใช่ไหมฮะมันเพราะนั้นบริษัท ที่เป็นของครอบครัวไม่ใช่บริษัทมหาชนเนี่ยผมถึงถามเลขที่รับเนี่ย ลงยังไงยื่นยังไงแล้วเหตุใดท่านไม่แจ้ง กรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วยตัวท่านเอง เพราะมันแทบจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าท่าน ยื่นออกจริงหรือไม่หรือ เอกสารที่บริษัทท่านกรรมการก็พี่สาวท่านใช่ไหม มันถึงเป็นข้อสังเกตตรงนี้ครับที่ควรจะต้องหาข้อเท็จจริงให้เป็นที่ยุติแล้วถ้าท่านพิสูจน์ได้ สำหรับกรณีนี้คำร้องนี้ของผมก็ตกไป ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าที่ตรวจสอบนะเพราะมันมีเหตุ อย่างนี้จริงๆนะครับ
คุณเรืองไกรมองว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของการยื่นลาออกในวันที่ 15 เนี่ยอาจจะมีการกระทำในส่วนของนิติกรรมอำพรางซึ่งอาจจะผิดต่อหลักกฎหมายที่มีการกำหนดไว้
คำว่านิติกรรมอำพรางเนี่ยคำเต็มๆมันคือ นิติกรรมอำพรางนิติกรรมอันนี้ก็คงไม่ใช่แต่น่าจะเป็นคล้ายๆกรณีที่ศาลไม่เชื่อ การโอนหุ้นของเคสคุณธนาธรในกรณีวีรักมีเดีย ว่าท่านมาบอกว่า ใช่โอนหุ้น แต่เช็คไม่ได้ขึ้นเงินจึงเชื่อว่า ขณะนั้นเนี่ยยังไม่ใช่การน่าจะเป็นการ backdate หรือทำเอกสารย้อนหลัง คนละส่วนกัน นะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อสังเกตว่าท่านถึงไม่กล้าตอบไง แล้วท่านก็ตอบไม่ได้ นะคุณแพทองธารท่านก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหมกี่บริษัทก็ไม่รู้จำไม่ได้ทีมกฎหมายทำไง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นจุดที่มีข้อสังเกตมากๆโดยเฉพาะถ้าลาออกบริษัทเดียวไม่มีปัญหา14บริษัทที่กรุงเทพไม่น่าจะมีปัญหาเลย เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะไปยื่น แต่พอข้ามจังหวัดข้ามภาคด้วยเนี่ย มันก็เลยเกิดข้อสังเกตว่าท่านเดินทางยังไงเหมือนกับที่ขออนุญาตเอ่ยนามคุณธนาธรอีกครั้งหนึ่งท่านอยู่จังหวัดผมบุรีรัมย์ท่านบอกว่าเดินทางมากรุงเทพ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งคนก็บอกว่ามันวิ่งมายังไงรถมายังไง ใช่ไหมตรวจสัญญาณโทรศัพท์แบบไหนเนี่ยศาลถึงบอกว่า มันฟังไม่ได้การแก้ข้อกล่าวหาอย่างเงี้ยศาลไม่รับฟัง